เอาขวาใจเทพกรลูกพ่ออยู่ทางนี้มานี่ก่อนเลยลูก กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่ ลูกรีลูกรนมีเรื่องอะไรเหรอลูกพอดีใจที่เธอได้กลับมาสู่พระนครไพศาลีผมมีเรื่องจะนั่งพูดคุยกับเธอสักนิดหนึ่งผมก็มีเรื่องจะกราบทูลต่อเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ นั่งคุยกันซะก่อนนี่ลูก งอแล้วพอมาถึงวัง แล้วเธอนางลงกราบบาท มาถึงวังเธอนางลงกราบบาทเห็นได้ทราบที่ลูกกลับ พอแน่กลับยังกรุงศรี แสนดีใจที่ลูกกลับยังบุรีแสนยินดีที่ลูกกลับ เมื่อหน้ามายังพารา เออนี่เทพกร พอดีใจที่เธอได้กลับมาสู่พระนคร พอดีใจมากเป็นเวลาหนึ่งปีกว่าแล้ว ที่เธอเนี่ยได้ไปศึกษาหาความรู้ เธอรู้หรือเปล่า ว่าพ่อกับแม่เธอเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นเวลาเป็นแรมปีแล้ว พ่อครับผมมีเรื่องที่จะกราบทูลต่อเสด็จพ่อมีเรื่องอะไรเหรอพ่อครับ ในขณะที่ผมเนี่ยได้เดินทาง ไปศึกษาหาความรู้อยู่ใน สำนักของท่านอาจารย์โกนธัญญะ ผมได้ไปพบกับแม่ครู คนหนึ่งครับชื่อว่าบุษบา ก็บอกแล้วผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ใกล้ชิดดิสเนห์เป็นบ่อกเกิดแห่งความรัก ตอนนี้เนี่ยบุษบาเนี่ย ก็เป็นเมียผมและบุษบาได้ได้ลูกแล้ว เป็นผู้หญิงซะด้วย ชื่อว่าดวงเดือนฮะ นี่แสดงว่าเทพกร ไปเอาสาวชายไร่ชาวนามาเป็นคู่เชย ถูกต้องครับไม่ได้ลูกเทพกร พอได้เป็นมันหมายคว้าหญิงกาหลงนครไซบุรีไว้แล้ว ตอนนี้เขากำลังรอคอยอยู่ที่ ห้องบรรทม ที่ปราสาท เพื่อที่จะรอคอยว่าเมื่อไรเธอมา จะได้แต่งงานกับเทพกรแต่เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ ผมไม่รักผู้หญิงที่ชื่อกาหลง ผมรักผู้หญิงคนเดียวเธอมีนามว่าบุษบา ยังไงผมก็จะแต่งงานกับบุษบาอุ้ยมาแล้วชิเดชฟิงเทพกรน่ารักชิเหลือเกินออกไปอุ้ย น่ารังเกียจ น่าอยากแหยงเสด็จปังดูเสด็จพิงทำกับเสด็จน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูกไปพักผ่อนก่อนลูกนะเดี๋ยวพ่อจัดการเองลูก เดี๋ยวพ่อจัดการเองนะนุ้ย เสด็จพ่อต้องจัดการให้หนูนะเออพ่อจัดการให้เองนะนุ้ยนะจ้า ไอ้ยาชื่นใจไหมเอ้ยจูบแต่นี่พัง พ่อจัดการให้นุ้ย เสด็จพ่อแต่งเองเถอะพระเจ้าค่ะเห็นไหมทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อมแต่งเองจะดีกว่า ไม่ได้ เธอจะต้องแต่งงานกับขวาหญิงกาหลงพ่อครับ ผมไม่แต่งงานกับขวาหญิงกาหลง ผมจะแต่งงานกับบุษบา พ่อยื่นคำขาดเธอจะแต่งงานกับใครผมจะแต่งงานกับบุษบาฐานพระเจ้าค่ะ จับขวาชายเอาไว้ เสด็จพ่อเสด็จพ่อจับข้าพระเจ้าทำไม เทพปกรณ์ฟังพ่อ ถ้าเธออยากจะมีชีวิตอยู่จะต้องแต่งงานกับกาหลงเข้าใจหรือเปล่านายพูนพระเจ้าค่ะนำขวาชายไปขังเอาไว้เสด็จพ่อทำอย่างนี้ไม่ได้เสด็จพ่อทำแบบนี้กับผมไม่ได้ผมรักบุษบา ไอ้ไรทุนกระหม่อม เพื่อ นี่เติมตั้มบันนี้กับลูก นั่นลูกเราคนหนึ่งนะ แล้วเพื่อ แล้วลูกไม่อยากจะแต่ง เรื่องอีตั้มพันนี้เพื่อ มันเป็นหน้าที่ของเราเราจัดการเองรู้ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่เป็นไร งั้นเตปะโกนบอกว่า ป้าเมียมา ชื่อว่าบุษบา เอาแบบนี้ว่า เราไปดูที่ว่าลูกพายของเรานะเป็นคนแบบไหน ลองไปดูแล ว่าบุษบาเป็นคนแบบไหน พระราชาครั้งตาได้ดูแล ได้รับสั่งให้แก้ไขในปัญหา รับสั่งเสร็จเสด็จออกนี้จากพระหังปลา รับโยธารับคำนี้อำลานาย โอ้ยยังแต่แม่เจ้ามาบรรทม โอ้แล้วตอนนี้นอนไม่หลับ ยังแม่เจ้านอนบรรทมนอนไม่หลับเป็นตุกทับนี้ตามในตาม เนื้อความหมาย ลูกกับวังนี่มีสีสะพายแม่อยากได้ได้รู้เห็น เออนี่เป็นควันตา พร้อมพระองค์นี่ลงบันได ป่ากายใหญ่นี่เดินทางกลางกรุงศรี เดินทางนี่จากกรุงมุงทันทีแล้วไปเจอนารี พอที่หน้าวังวังปูจาง พอแล้วไปเจอนารีที่หน้าวัง พอแล้ววังปูจาง ตอนนี้ใกล้ที่จะค่ำแล้ว แต่แขวชายเทพปกรณ์ก็ยังไม่มารับบุษบา ทำให้เธอกังวลใจมาก ในขณะที่เขานั่งคุยอยู่นั้น ได้มีเสียงผู้หญิงหนึ่งเอ่ยขึ้นว่า เจ้าบ้าน มีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่าอ่ะ เอ๊ะเสียงใครอ่ะพี่หนูหนุ่ย มีใครอยู่ในบ้านบ้างเหรอ ฉันขอน้ำกินสักขันเถอะ ป้าเป็นใครมาจากไหนเหรอคะขึ้นมาบนบ้านก่อนเถอะค่ะ โอ้ สวัสดีจ้าหลานสาว ป้าเป็นแม่ค้า ขอน้ำกินสักขันพอให้หายเหนื่อย เลยจะเดินทางต่อไปเพื่อที่จะขายของ นั่งลงก่อนเถอะครับป้า น้ำมาจากไหนเลยนะ พี่จะเล่าให้ฟัง ผู้หญิงคนนี้อย่างแน่นอนที่จะเป็นสีสะใภ้ของเรา ลองใจก็ดูสักนิดหนึ่งดีกว่า โอ้แล้วแกมากลายชอบตามความ โอ้แล้วนี้เหลือความนู้ เข้ามาใกล้สอบสอบตามความนี้เหนือหนูอยากรู้จักควันตา โอแล้วมาราศี เป็นลูกสาวใครจากไหนมาในธานีคนเมืองนี้หรือเมืองไหน ออที่ได้มา โอแล้วปากคอคิ้วข้าง โอเธอช่างน่ารักแท้ ปากคอคิ้วข้าง ช่างน่ารักแท้ ประดุจงามปัก ที่มาจากสวงสวรรค์ เธอเดินทางมา จากไหนกัน เป็นที่กันยายแม่รู้ที่ เธออยู่กาน้อมหรืออยู่สีชน หรือแม่หน้าบนเป็นเจ้านครศรี อยู่ชุมพร หรืออยู่ในคนดี แม่นารี นั้นอยู่ที่ใด บอกไกที ให้แม่รู้ด้วย หรือแม่พ่อมวยนี่เป็นชาวหาดใหญ่ บ้านเมืองแตกหรือเป็นลูกเมียใคร แม่หน้าใหญ่ บอกแม่มา อยู่บางลึก งามถึงคนน้อง แม่เนื้อทองอยู่ที่ไหนนะ อยู่น้องคราสีใดละงามตา แม่กานดา บอกเล่าที่ สวยเสียจริงนี่งามยิ่งลูกสาว เป็นลูกเจ้าบ่าว เป็นของเจ้าสาวที่ไหนและชมสี บ้านอยู่ใดบอกแม่สักที แม่คนนี้อยากจะได้คู่เชย สวยเสียจริงนี่งามยิ่งช่างน่ารัก ประดุจงามผัก ช่างน่ารักนี่แม่อยากจะเลย มีผัวหรือยังหรือมีชายได้ชมเชย ได้จะเลยนี่ไอ้ได้และพาที่โยเซนดีใจมาประกบ พบงามยิ่ง สวัสดีหนู หนูเป็นใครเหรอมาจากไหน หนูชื่อบุษบาค่ะ ชื่อบุษบาใช่ แล้วอาชื่ออะไรเหรอ อาชื่อเกตนะ ชื่อเกตใช่เป็นแม่ค้าขายของ ขายหมดยังอะน้อง สวยอยู่ช่วยจริงเจ้านี้ กูจีบแต่เดียว จีบเออ อยู่น่ารักจริงเจอเปรี้ยน้อง ชื่อเกตไอ้ยา ชื่อน้องเกต น้องเกต ค่ะ น้องอยากพูดอะไรไหม ยังไม่ยังทีว้าว แล้วคุณชื่ออะไรถ้าเจ้าน้องกานี่ก็เรียกโกนุย
ผมไม่ยังในโน่นกับ กับโอ้ปัตตนาไปเอ่อมุมเมกัน
ไม่เป็นไรเท่งไปไปนั่งไป
หนุ่ย
ใช่
ไปกินข้าวว่าไป
ไม่ไป
ใช่
คุยเล่นกับน้องเกด
ไปกินข้าวว่านู่นพี่จงรักพัดข้าวไว้แล้ว
ว่าไม่กิน
ไม่กินข้าวกินน้ำ
ไม่กิน
ไปกินข้าวกินน้ำไป
ว่าไม่กิน
คนพวกนั้นนะเกณฑ์ที่ใต้ห้องตุ่มข้าวตุ่มน้ำเว้ย
น้องเกด เกด เกดจ๋า เกด เกด
ไอ้หนุ่มนุ้ย
แล้วใจกูเล่นกับคนช่วย คนหนุ่ยไปนั่งก่อนไปครับ เออ ได้ก็ไม่มีปัญหา ชื่อบุษบาค่ะ เป็นใครมาจากไหนหรือบุษบา คืออย่างนี้ค่ะ หนูได้เดินทางตามมากับฟ้าชาย เทพปกรณ์ ฟ้าชายเทพปกรณ์บอกว่า ให้หนูเนี่ยรออยู่ที่นี่ ฟ้าชายเทพกรถูกต้อง รัชทายาทนครไผ่สาลีนี่เหรอ ถูกต้องและเธอเป็นใคร บุษบาเป็นเด็กวัดค่ะเป็นศิษย์วัด ที่ฟ้าชายเทพกรบอกว่าจะให้มาเป็นมเหสีนครไผ่สาลี เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอถูกฟ้าชายหลอกใช่แล้ว เธอรู้หรือเปล่าว่าฟ้าชายเป็นขององค์รัชทายาท เธอไม่คู่ควรหรอก ที่จะได้แต่งงานกับฟ้าชาย ฉันเป็นประชาชนในนครไผ่สาลี ยังไง ฉันก็ไม่ยอมรับเธอ แต่ฟ้าชายให้รออยู่ที่นี่ไปเถอะ กลับไปวัดของเธอเถอะเธอไม่คู่ควรหรอก ที่จะแต่งงานกับฟ้าชายเธอไม่คู่ควร เห็นไหมพี่หนูนุ้ยพี่เท่ง หนูบอกแล้วว่ายังไงเราก็ไม่คู่ควร เราเปรียบเสมือนหมาวัดฟ้าชายเปรียบเสมือนดอกฟ้า ไปเถอะพี่ เรากลับสู่วัดของท่านอาจารย์เถอะ ป้าขาอาขา ถ้าเจอขวาชายเทพกรบอกด้วย ว่าตอนนี้เนี่ยบุษบาจะกลับ ไปหาท่านอาจารย์โกณทัญญะ ที่วัดวาบุษบาไม่คู่ควร ที่จะเป็นองค์ มเหสี คู่ควรกับฟ้าชายเทพกร ฝากบอกฟ้าชายด้วยนะป้า น้าอาดูลาก่อนแล้ว มานี่ก่อนแต่ลูกมา มานี่ก่อนบุษบามาคุยกันก่อนลูก ทำไมเหรอ คืออย่างนี้ลูก แม่ลองใจเธอดู แม่ลองใจหนูถูกต้อง แม่ลองใจเธอดู ว่าเธอจะเป็นคนยังไงนี่ไงสมแล้วที่จะเป็นศรีสะใภ้ของแม่ แล้วอานี่คือใครนะคือใคร แท้ที่จริงแล้วอาไม่ใช่เป็นแม่ค้าหรอก แท้ที่จริงแล้วนี่คือ หม่อมแม่เกตวดี
ว้าว ไปแล้วไอ้เปรตนู้น
นี่หม่อมแม่เกตวดีถูกต้องกราบถวายบังคมไปแค่เรียกแม่นั่งลงถึงเลยลูกนะไม่ไม่ต้อง มีพิธีรีตองอะไรมากมายหรอก เท่ง
พระเจ้าค่ะ
ไหนนายหนูนุ้ยไปไหนแล้ว
ไอ้หนูนุ้ย หนูนุ้ยนี่หม่อมแม่เรียกนี่ ไอ้หนูนุ้ยมานี่ก่อนหม่อมแม่เรียก
ไอ้จริงไปจากกูไม่ว่างแล้ว พาหนูนุ้ยมาเท่ง
มาหนูนุ้ยหนูหม่อมแม่เรียกแล้ว
มานี่นายหนูนุ้ย นายหนูนุ้ยรู้เปล่าว่านายหนูนุ้ยทำอะไรอ่ะ มานี่นายหนูนุ้ย อ้าว แล้วอกถุงครอบมาทำไมอ่ะ บัดกี้อ่ะ เอาถุงออกแล้ว
ตะแก่ อยากเที่ยวมาถ้าเป็นเด็กอยู่อีใต้โอ่งอยู่แล้ว
ไปเถอะบุษบา เธอไปพักผ่อนรอคอย เมื่อไหร่ฟ้าชายเทพกรจะต้องกลับ มารับเธออย่างแน่นอน เพราะตอนนี้เนี่ยฟ้าชายเทพกรถูกจับอยู่ในพระนคร ถูกจับถูกต้อง เสด็จพ่อของฟ้าชายเทพกรอยากให้ฟ้าชายเทพกรแต่งงานกับฟ้าหญิงกาหลงมาทางนี้เถอะลูกนะ มาพักผ่อนทางนี้มา
ไปนู่นหน่อยกินข้าวไปกินแล้วที่นี่กู กินเถอะ อันนี้ลำบากกี่ใจไม่นึกเลยว่าเป็นหม่อมแม่เกตว่าดีเออแกทุกปราณชีวิตเลยบาดหลวกเออเออลำบากกี่ใจ เหนื่อยก็เหนื่อยเอออันนี้ไปจริงไปน้อยก้าวไปอยู่ในแป้งว่าไป อยู่ในแป้งเออเหมือนที่ปีจงรักหวานเนี่ยปันเปลือวันเตียงคืนว่าว่าก็เลิกได้ เลิกได้เอออันแหละเลิกอยู่ไม่กี่คนก็ไม่ปลื้มต้องก็คบพระคุณต่างๆเจ้าภาพกำคืนนี้กัน อันแหละที่ว่ามาให้กำลังใจในคำของคืนนี้ก่อนจากกันไปฟังเพลงจากหนึ่งผลงานเพลงครับ เพลงไรมึงดนตรีดนตรีก็รู้เองเนี่ยอันนี้ขึ้นมาเลยอาจารย์ครับ ไป ไปก้าวในเพลงเออการในเพลงว่า ไปไป อะไรพี่น้องได้ไปปักพ้น ควบพระคุณต่างๆเจ้าภาพกับ นะครับกิจสิ่งใดจบความปรารถนา ว่าจะได้ไม่รู้ภาพไปด้วยกับ
ผมนั่งน้องแมนลูกหลานของคนตายลาแฟนยิ่งแฟนชาย ที่มาให้กำลังใจ ดีหรือไม่ดีผม
ทำเท่าที่ทำได้ผิดพลาดต้องขออภัยขอบคุณยิ่งใหญ่ที่มาดู ขอบคุณเจ้าภาพผมแสนซึ้งซาบในน้ำใจให้นางน้องแมนได้รับใจขอบคุณที่ได้อุ้มชู หลายคนช่วยเชียร์หลายคนมาช่วยกันดูช่วยกันผลักช่วยกันชูให้นางลงอยู่คู่กับไทย แต่คำคืนนี้ ถิ่นที่ผมต้องอำลา ลุงป้านา คืนนี้ได้มารับใช้ นอนหลับวันดี มีสุขปลอดโรคปลอดภัย หากคิดสิ่งไหนให้ได้สมปรารถนา ศูนย์แปดเก้าห้าเก้าสามเจ็ดเก้าศูนย์ ให้ตัดโท มาตามผมยินดีทุกเวลา แต่คำคืนนี้เจ็ดที่จะอำลาสาวแก่แม่ไม้แฟนยาโอกาสหน้าค่อยมาพบกัน ว่าอย่าได้ไม่ทุกข์พี่น้องครับอภัยไว้ด้วย พระแต่สิ้นเป็นของถูกกันพี่น้องครับโอกาสหน้าปล่อยว่ากันไม่กินเงินว่าได้เงินกินทองว่าได้ทองขอบพระคุณกับท่านเจ้าภาพนะครับปีใจจิตเส้นดีนั่นก็คือปีจงรักและก็เจ้าภาพได้ตามพ่อแม่พี่น้องที่นั่งให้กำลังใจครับ ในค่ำคืนนี้ เห็นที่ผมต้องอำลา ลุงป้านา คืนนี้ได้มารับใช้ นอนหลับฝันดี มีสุขมโนปลอดภัย หากคิดสิ่งไหนให้ได้สมปรารถนา โปรดแขวนข่าวมาละสามเจ็ดเก้าศูนย์ห้าให้ท่านโทร มาตาผมยินดีทุกเวลา แต่ค่ำคืนนี้เจ็ดปีจะอำลาทราบแก่แม่ไม้แฟนยาโอกาสหน้าค่อยมาพบกัน กับขอบคุณบรรดาพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณทางท่านเจ้าภาพนะครับนั่นก็คือปีจงรัก พอไปด้วยน้องรักนะครับน้องไนนะครับแล้วก็ทุกท่านและกับที่มานั่งให้กำลังใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกตุ้ยนะครับให้รางวัลหนึ่งพันบาทก็ขอบคุณไปถึง ท่านสอดต่อมานะครับท่านสอดต่ออานันต์ตกซุยนะครับได้ซื้อเครื่องดื่มมาให้แล้วก็บรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เอ่ยชื่อแล้วก็ดีไม่เอ่ยชื่อแล้วก็ดี ทำความเคารพนะครับขอบพระคุณผู้บังคับบัญชานะครับที่มาจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สิบเอ็ดโอกาสหน้าคอยเจอไม่พี่น้องกับพอใจที่ประเสริฐบังเกิดกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องดวงวิญญาณ ของ นางตำรวจหญิงกับกำเริงแก้วส้มอยู่ที่ใด นะครับก็ให้สู่สวรรค์สักการะนะครับ แล้วก็ให้พี่น้อง ร่ำรวยเงินทองกลับบ้าน โดยสวัสดิภาพ เงินทองไหลมาเทมาพี่น้องครับโอกาสหน้าคอยเจอกันไหมกล่าวคำว่าสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ฮ่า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 